สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ สี่ร้อย นะครับ ตลาดหุ้นไทยวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ ตลาดหุ้นไทยก็อยู่ในแดนลบนะครับ ปิดลบที่ ลบ ห้าจุดหกสี่ จุดนะครับ ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ ปิดลบเริ่มต้นสัปดาห์เลยนะครับ ก็ในส่วนของบ้านเราก็ยังเป็นบรรยากาศของเรื่องของการชุมนุมเรื่องของการเปิดสภาหารือกันในเรื่องของการหาทางออกประเทศนะครับ ในส่วนของ นักลงทุนนะครับ กองทุนยังขายอยู่ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท โบรกเกอร์ขายด้วย สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับ ต่างชาติซื้อ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็รายย่อยซื้อ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ แต่ว่าประเด็นหลักๆของการ เอ่อของตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้นะครับ ก็ไปกลับไปอยู่ที่เรื่องโควิดอีกครั้งนะครับ เอ่อนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ที่พุ่งสูงขึ้นทั้งในสหรัฐแล้วก็ตัวยุโรปนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราบอกว่า เอ่อการปรับตัว เอ่อเรื่องของผู้ติดเชื้อรายวันในเรื่องของโควิดเนี่ยมีการปรับขึ้นปรับลงปรับ เอ่อมีการปรับตัวขึ้น แล้วก็มีการลดลง มีการปรับตัวขึ้น แล้วก็มีการลดลงเนี่ย ณจุด ณจุดปัจจุบันตอนนี้สูงกว่าในช่วงก่อนหน้าแล้ว ถ้าพูดกันอีกในแง่หนึ่งก็คือเหมือนกับเสมือนว่าเป็น second wave ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ในยุโรปนะครับ มีความกังวลว่าหลายๆที่อาจจะต้องกลับไปล็อกดาวน์อีกครั้งนะครับ ก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปิดลดลงถึง หกร้อยห้าสิบ จุด หรือประมาณ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็ลดลง หกสิบสี่ จุด หรือ หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ เนี่ยลดลง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า จุด หรือประมาณ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนีหุ้น ในฝั่งยุโรปก็ลดลงแรงเหมือนกันนะครับ ดัชนีฝรั่งเศสเนี่ยลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมนีเนี่ยลดลง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของตลาดหุ้นลอนดอนเนี่ยก็ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัว ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ก็ปรับตัวลดลง สาม วันรวดนะครับ ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากความกังวลของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในสหรัฐและยุโรปก็กังวลว่าจะส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การ ความต้องการใช้น้ำมันนะครับ และขณะเดียวกันก็มีเรื่องของแรงกดดันจากการที่ลิเบียเนี่ยเพิ่มการส่งออกน้ำมันด้วยตัว ดับเบิลยู ที ไอ ก็ลดลงมาราวๆสัก สามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่แถวๆที่ ส สามสิบแปดจุดห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่ง ก็ เป็นการปรับตัวลดลงสามวันติดต่อกันนะครับอันนี้ก็อัปเดตให้ฟังสำหรับตลาดช่วงนี้นะครับที่ทางบ้านเราก็ดีหรือว่าจากในส่วนของต่างประเทศก็ก็เป็นอยู่ในทิศทางที่ได้รับผลกระทบจากความกังวลในเรื่องต่างๆนะครับนักลงทุนก็รอรับแรงกระแทกรอรับเตรียมตัวรับกลยุทธ์จัดการปรับพอร์ตอะไรต่างๆให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็น episode ที่สี่ร้อยนะครับก็ตามธรรมเนียมนะครับทุกๆห้าสิบ episode ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะมาพูดคุยรีวิวถึง ในหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวที่ได้พูดคุยกันในช่วงห้าสิบ episode ที่ผ่านมานะครับว่า หุ้นที่พูดถึงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มี การเคลื่อนไหวของราคาเป็นอย่างไรน่าจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับดูว่าหุ้นที่เอามาพูดถึงนั้นเมื่อเอามาพูดแล้วถ้าเอาไปติดตามเอาข้อมูลไปใช้จริงๆแล้วเป็นประโยชน์ได้ผลตอบแทนมากน้อยขนาดไหนนะครับก็จะนับเฉพาะ episode ที่เป็น episode ที่พูดถึงหุ้น รายตัวเฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นหุ้นตัวนั้นตัวนี้ยังไงก็ เพื่อที่จะได้ทราบว่าข้อมูลที่เราเอามาพูดกันเนี่ยมันเป็นอย่างไรก็เหมือนกับมาอัปเดตผลงานกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ถือว่าพูดในโอกาสครบรอบทุกๆห้าสิบ episode ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ episode ที่สามร้อยห้าสิบเป็นต้นมาเนี่ยวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยถ้าพูดถึงตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนั้นดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดแปดสี่ จุดนะครับมาปิดล่าสุดวันที่ยี่สิบหกตุลาคมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับลงมาร้อยกว่าจุดนะครับหรือคิดเป็นการเคลื่อนไหว ลดลงมา เก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแต่ละ episode episode ที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดคุยถึงหุ้นทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงให้ฟังในแง่ของวันที่ในแง่ของตัวหุ้นแล้วก็พูดถึงราคาณวันที่มีการพูดถึงหุ้นตัวนั้นแล้วก็ราคาล่าสุดที่เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะครับแล้วพูดถึงผลตอบแทนว่าเป็นอย่างไรนะครับ episode episode ที่สามร้อยห้าสิบหกนะครับวันที่ยี่สิบสิงหาคมเนี่ยพูดถึงหุ้น บี ดี เอ็ม เอส นะครับมองว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยลงไปเยอะแล้วนะครับตอนนั้นราคาก็อยู่ สิบเก้าบาทแปดสิบ ล่าสุดยังลงมาต่อนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ ก็ลดลงมา สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ episode ที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดพูดถึงหุ้นเป็นแพ็คเลยสามตัวนะครับในเครือ เจ มาร์ท นะครับประกอบด้วย เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที Singer นะครับพูดถึงว่าสามตัวนี้เนี่ยสามารถทำผลตอบเอ่อทำผลงานเอ่อผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรกปีหกสามเนี่ยได้สูงกว่าครึ่งปีแรกปีหกสองแล้วคิดว่าน่าจะมีการเติบโตต่อนะครับก็พูดถึงทั้ง เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที Singer นะครับ เจ มาร์ท วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ล่าสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ผลตอบแทนเท่ากับศูนย์นะครับ เจ เอ็ม ที ราคาอยู่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ล่าสุดอยู่ สามสิบสองจุดห้า ก็ลดลงเจ็ด เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซิงเกอร์นี่ดีเลยนะครับตอนนั้นอยู่ สิบสามจุดสี่ นะครับล่าสุดปิดไป สิบสี่จุดแปด บวกขึ้น สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวที่บวกได้มากที่สุดในบรรดา สิบห้า ตัวที่เรามีการพูดถึงนะครับ episode ที่ สามร้อยห้าสิบแปด นะครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ พูดถึงตัวหุ้น Jazz ไอ เอฟ นะครับ ก็ราคาตอนนั้นอยู่ สิบ บาทนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ เก้าบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ โดยที่มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ให้ปันผลไปเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็ ราคาล่าสุด เก้าบาทยี่สิบ ก็ถือว่าลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ episode ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ ยี่สิบหก สิงหาคมพูดถึงหุ้น เอ็กซ์ โอ นะครับ ก็เป็นตัวที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องปรุง รสอาหารต่างๆนะครับ ก็ มีสัดส่วนในการส่งออกนะครับ ก็ราคาตอนนั้นอยู่ เก้าบาทห้าสิบ ก็ล่าสุด เก้าบาทเจ็ดสิบ ก็บวก สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ episode ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด พูดถึงหุ้น สอง ตัวนะครับ ว่าน่าจะได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของต้นทุนพลังงานที่ลดลงนะครับ ได้แก่ตัว บี จี ซี นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหุ้น กราฟ นะครับ บี จี ซี ตอนนั้นอยู่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ถือว่าปวดใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ในช่วงวันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยราคาเพิ่งอยู่ สิบสองจุดสี่ นะครับ ตอนที่เราพูดคุยกันเนี่ยอยู่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ราคา สิบหก ตุลาอยู่ สิบสองจุดสี่ ปรากฏว่าบริษัทมีการประกาศเพิ่มทุนนะครับ อัตราส่วน หนึ่งต่อ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ที่ราคา สิบบาทยี่สิบ แต่ว่าเพิ่มทุนเนี่ยเอาไปซื้อบริษัท ใหม่อีก สาม บริษัท ซึ่ง ถ้าลงไปดูข้อมูลแล้วเนี่ยดูแล้วอาจจะยังไม่ได้มีความน่าสนใจมากนัก ดูเหมือนตลาดไม่ค่อยตอบรับไอเดียตรงนี้นะครับ ราคาหุ้นวันนั้นเนี่ยจาก สิบสองจุดสี่ เนี่ยลดลงไปเหลือ เก้าจุดแปดห้า นะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆล่าสุดปิดไปที่ แปดจุดเจ็ดห้า นะครับ บี จี ซี ตัวนี้เนี่ยลดเท่ากับว่าลดลงไป ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวที่ลบมากที่สุดในบรรดา สิบห้า ตัวที่มีการพูดคุยกันนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวกราฟนะครับ สามสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ตอนนั้นแล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มทุน ที่ราคา สามสิบ บาทนะครับ ก็ล่าสุดปิดไปที่ ยี่สิบแปด บาท ลดลง สิบหกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น หุ้นที่มาจาก episode ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด นี่คือช้ำทั้งสองตัวนะครับ episode ที่ สามร้อยหกสิบหก นะครับ สาม กันยายนพูดถึงหุ้น Wise Logistics นะครับ ก็มองว่าช่วงนี้การขนส่งทางอากาศนะครับ มี การมี demand เข้ามาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ เป็นหุ้นที่น่าสนใจ ตอนนั้นราคาอยู่ สี่บาทเก้าสิบสอง นะครับ ปิดไปที่ ห้า บาท ก็บวกขึ้น บาทหกสิบสาม สตางค์นะครับ episode ที่ สามร้อยหกสิบเก้า นะครับ สิบ กันยายนพูดถึงหุ้น F-Smart นะครับ พูดถึง ธุรกิจในเรื่องของตู้หยอดเหรียญนะครับ ที่ อยู่ในช่วงการเติบโต แล้วก็เข้ามาเป็นแพลตฟอร์ม มาเป็น agent ของธนาคาร มาเป็น agent ของธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ธุรกิจตู้หยอดเหรียญที่เป็นธุรกิจใหม่ของเขาด้วยนะครับ ราคาตอนนั้นอยู่ หกบาทหกสิบห้า ราคาล่าสุด เจ็ด บาท บวกขึ้น ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Episode ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับหุ้น เอ็กโก นะครับ ก็ คล้ายๆกับตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับมองว่าราคาหุ้นลงมาต่ำแล้วแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจปรากฏว่าจากราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า ลงมาเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับลดลง สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ episode ที่สามร้อยแปดสิบห้านะครับวันที่สองตุลาคมหุ้น เอช ที ซี นะครับหุ้นที่ทำธุรกิจ โคคาโคล่าในในสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับแล้วก็มีการออกเครื่องดื่มใหม่ๆนะครับราคาหุ้นตอนนั้น สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ล่าสุด สามสิบจุดสองห้า ลดลง สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ episode ที่สามร้อยแปดสิบแปดนะครับวันที่เจ็ดตุลาคมหุ้น ที ยู นะครับ ไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับก็มองว่ามีการไปจับมือทำธุรกิจใหม่ๆกับทางเครือ เบียร์ช้างนะครับไทยเบฟนะครับก็ ราคาตอนนั้น สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับล่าสุด สิบห้าจุดสี่ บวกขึ้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ episode ที่สามร้อยเก้าสิบสามนะครับ วันที่สิบห้าตุลาคมพูดถึงหุ้น iTel นะครับเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องของ Cloud เรื่องของ ไอ ที Solution เรื่องของการให้บริการด้าน ไอ ที ต่างๆนะครับราคาอยู่ สองจุดเก้าหก นะครับล่าสุด สองจุดเก้าแปด บวกขึ้น ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุด episode ที่สามร้อยเก้าสิบหกนะครับวันที่ยี่สิบตุลาคมพูดถึงหุ้น ซี อาร์ ซี นะครับ ว่าในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่นะครับ ในส่วนของยอดขายหรือว่าก็ Same Store Sales Growth แล้วก็ ผลการดำเนินงานต่างๆน่าจะดีขึ้นนะครับ ไม่นับ สมมติฐานเรื่องของการชุมนุมอะไรต่างๆนะครับราคาตอนนั้นอยู่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ราคาล่าสุดปิดไปที่ยี่สิบเจ็ดบาทก็บวกขึ้น สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดสิบห้าตัวที่ได้พูดถึงนะครับมีหุ้นบวกเจ็ดตัวนะครับมีหุ้นลบเจ็ดตัวแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงหนึ่งตัวนะครับดีที่สุดก็คือตัวซิงเกอร์บวกขึ้น สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แย่สุดก็ ตัว บี จี ซี นะครับลบ ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เฉลี่ยแล้วทั้งสิบห้าตัวให้ผลตอบแทนลบ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ามาอัปเดตกันมารีวิวกันนะครับว่าแต่ละตัวแต่ละตัวที่พูดไปเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของ Charoenjit พอดแคสต์ก็ยังมีความตั้งใจนะครับที่จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับทั้งลงทุนภาคภาพภาพใหญ่ภาพรวมนะครับการเคลื่อนไหวในเรื่องของข่าวสารการลงทุนต่างๆประเด็นการลงทุนต่างๆรวมถึงการพูดถึงตัวหุ้นที่น่าสนใจด้วยก็จะคอยมาอัปเดตให้ฟังแต่ในแต่ละตอนแต่ละตอนนะครับก็เชื่อว่าข้อมูลน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ตลอดห้าสิบ episode ที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้ติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนมาเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางช่องทางของ Spotify นะครับ SoundCloud นะครับ Podbean นะครับ Apple Podcast นะครับแล้วก็รวมถึงใน Blockdit ด้วยนะครับแล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดช่องทางใหม่นะครับสำหรับการติดตาม Charoenjit Podcast นะครับใน YouTube นะครับ ใช้ชื่อว่า Charoenjit นะครับ ซี เอช เอ อาร์ โอ อี เอ็น เจ ไอ ที นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามผ่านอ่า Twitter Account ทวิตหุ้นด้วยนะครับก็ ขอบคุณที่ได้ติดตามแล้วก็ ให้การสนับสนุนมาเสมอมานะครับที่ ในแต่ละตอนแต่ละตอนนะครับก็ยังมีความตั้งใจที่จะ หาข้อมูลดีๆมาคอยอัปเดตพูดคุยสื่อสารกันในเรื่องของด้านการลงทุนนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ใน episode ที่ สี่ร้อยหนึ่ง นะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ